การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้องค์การอนามัยโลกประกาศให้โรคนี้เป็นการระบาดครั้งใหญ่ถือว่าเป็นโรคที่สามในประวัติศาสตร์นะครับ
มีแนวโน้มการระบาดที่คงตัวแนวโน้มแต่แนวโน้มไม่ลดลงนะครับ
แม้วันนี้ เราทุกคนใช้ชีวิตแบบ New Normal แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดนี้ได้ วัคซีน ลดจากหนัก ให้เป็นเบาได้
ก็กังวลนิดๆอะค่ะ กลัวผลข้างเคียงค่ะ
อ๋อมีมีความตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ติดตามข่าวใน Twitter อะไรเงี้ยค่ะ ก็ตามวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ ติดตามเยอะก็จะคิดเยอะ
กังวลใจนิดนึงครับ
ครั้งแรกก็ ก็ตื่นเต้นหน่อย
ว่าเราฉีดวัคซีนที่เหมือนเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะ แต่นี่มันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเรารับได้ไหมแล้วมีโรคประจำตัวคือมันก็ต้องแจ้งให้หมอละเอียดอะ แต่บางทีเขาไม่แจ้งเราก็หมอเขาก็ไม่รู้นะพอฉีดไปมันก็จะมีอาการ
ขอให้มั่นใจนะครับว่าวัคซีนที่เราได้รับในปัจจุบันคือวัคซีน sinovac เนี่ยปลอดภัยนะครับผมก็ฉีดนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ฉีดวัคซีน sinovac แล้วบุคลากรสาธารณสุข ของโรงพยาบาลพระปกเกล้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลงชื่อหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของที่ประสงค์ฉีดทั้งหมดฉีดวัคซีน sinovac ทั้งหมดครับแล้วก็ ตัวผมเองไม่มีอาการอะไรเลยนะครับไม่มีอาการผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นไม่มีไข้ไม่มีตัวร้อนไม่มีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อยากให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าวัคซีนที่เรามี เป็นวัคซีนที่ดีที่สุด ที่ท่านจะต้องฉีด
ความรู้สึกนะคะมั่นใจมากค่ะเพราะว่าพอเราฉีดครบสองเข็มเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะมีโอกาสเสียชีวิตเนี่ยก็น้อยกว่าคนที่ไม่ฉีดแน่นอนค่ะ
ฉีดไปแล้วมันก็ดีอาการข้างเคียงมันก็ไม่มีอะไรขอให้ ช่วยกันออกมาฉีดตามที่ นโยบายของรัฐบาลหรือว่าหมอให้มาฉีด
เราก็จะเข้าใจว่าวัคซีนเนี่ยมันเป็นธรรมดาของเขาที่เขาจะมีผลข้างเคียงบ้างเล็กน้อยนะคะแต่เมื่อเทียบกับประโยชน์ที่จะได้มาซึ่งการได้รับภูมิคุ้มกันนะคะลดอัตราป่วยอัตราตายแล้วเนี่ยมันคุ้มกว่ากันมากเลยค่ะ
อย่างน้อยเนาะวัคซีนเราฉีดเรายังมีภูมิคุ้มภูมิภูมิคุ้มกันเนาะเออถ้าสมมติว่าเราไม่ฉีดเลยบางทีมันก็โควิดมันน่ากลัวกว่าการฉีดวัคซีนนะคะ
อ่าถ้าผมฉีดแล้วผมกล้าที่จะลุยกล้าที่จะ ไปไหนมาไหนได้มากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมยังไม่ฉีดแล้วผมก็คงจะนอนอยู่บ้านทำนู่นทำนี่ก็คงไม่ได้ไม่เต็มที่นะครับ
รักครอบครัวเรารักลูกรักครอบครัวเราเนี่ย รัก เพื่อนบ้านรักสังคมของเราเพราะฉะนั้นมาเถอะครับมามาฉีดโควิดเพื่อป้องกันตัวเองและป้องกันสังคมของเราให้สังคมจันทบุรีของเราเป็นสังคมที่น่าอยู่ทำมาค้าขายไปไหนมาไหนไม่ต้องปิดหน้าปิดตาปิดเอ่อปิดปากอะไรอย่างนี้กันนะมันมันทำให้เราเอ่ออยากจะใช้ชีวิตเนี่ยเป็นปกตินะไปไหนมาไหนทักทายกันเป็นปกติอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับมาฉีดเข็มแรกครับแล้วห่างไปอีกระยะหนึ่งจะฉีดเข็มที่สองนะเพื่อเป็นภูมิ ภูมิคุ้มกันนะถึงแม้ว่าไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะไม่เป็นอีกแต่มันเป็นการป้องกันในในในระยะที่เรา การันตีได้ว่าเราผ่านพ้นอันตรายจากโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อยากให้มั่นใจในวัคซีนที่เราฉีดอะค่ะ เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานหนักกันมากจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าเราฉีดก็จะมั่นใจก็แล้วก็ลดความเสี่ยงลงไปอีกเยอะเลยค่ะ
พานะคะ ญาติคนรู้จักนะคะมาฉีดวัคซีนนะคะตามที่ทางโรงพยาบาลจัดนะคะค่ะเพื่อช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนจันทบุรีค่ะ
ครับก็ในส่วนของวัคซีนอย่างที่ผมว่าทุกคนได้ทราบแล้วนะครับว่า sinovac ก็เป็นของประเทศจีนนะครับซึ่งก็ทำในประเทศหนึ่งนะฮะส่วนของไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือว่าของไฟเซอร์หรือของโมเดอร์นาเองก็ตามก็ทำในอีกประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าในการทำวิจัยในแต่ละที่ในแต่ละเวลาต่างกันครับเพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็ก็อาจจะต่างกันไปด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะฮะผลการยืนยันของของทั่วโลกก็ชัดเจนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรก็ตามสามารถป้องกันการเจ็บหนักการป่วยหนักรวมทั้งการเสียชีวิตน่าจะเชื่อมั่นในวัคซีนที่ทางประเทศเราได้รับมานะครับไม่ว่าจะเป็น sinovac หรือว่าแอสตราเซเนกาผมว่าค่อนข้างจะมั่นใจครับว่าสามารถใช้ได้มันดีกว่าไม่มีภูมินะครับการที่เราจะมีภูมิมากภูมิน้อยเนี่ยมันก็ดีกว่าไม่มีภูมิไม่แน่อนาคตอาจจะเราต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สามเพิ่มโดสเข้ามาเพื่อภูมิต้านทานมาอีกก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าประชาชนทุกท่านนะครับว่าฉีดนะครับ ยังไงภูมิมากภูมิน้อยดีกว่าไม่มีภูมิครับยังไงก็ขอให้ฉีดทุกคนเมื่อท่านถูกชี้ว่าเป็นเป้าหมายขอให้มารับการฉีดนะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกยังไงเราไปฉีดได้ถึงบ้านครับขณะนี้เรากำลังเตรียม mobile clinic นะฮะที่จะไปฉีดถึงบ้านของท่านเลยถึงชุมชนของท่านเลยอาจจะไปรพสตศาลาประชาคมหรือว่าเป็นหมู่บ้านที่ท่านอยู่ห่างไกลไม่เดินทางมาไม่สะดวกนี่เราบริการเต็มที่เป็น mobile clinic ที่จะไปฉีดวัคซีนให้ท่านนะครับขอให้ท่านบอกมาว่าท่านต้องการฉีด เราพร้อมที่จะไปฉีดครับ